อ่ะสวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดิทนสิทธิ์นะฮะโอ้โหแสงจ้าไปไหมเนี่ย แสงจ้าไปเปล่าไม่รู้ นะครับเนี่ย ตะกรุดเงินพอดีวันนี้ไม่ได้ลงอะไรเลยไม่ได้คุย กับลูกค้าเลยนะครับเพราะว่า ตอบกับลูกค้าอยู่นะที่สนใจนะครับหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะฮะหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า นะครับตอบอยู่ คุยแล้วก็บวกกับสินค้าชุดใหม่ฮะพระชุพระชุดใหม่นะครับอืม นะฮะเนี่ย อันนี้มีอีกนะครับมีอีกนะฮะแต่ผมเอาออกมาแค่นี้เพราะเพื่อหาข้อมูลครับกำลังหาข้อมูลก็เลยจะลงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าท่านแรกตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะขอสละสิทธิ์ก่อน นะฮะเราก็ต้องหาให้ใหม่ถ้าดอกนี้ขายไปแล้วก็ต้องหาให้ใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ก็อาจารย์นองตะกรุดเก้าดอก พวงมาด้วย แล้วก็ พระกิ่ง พระกิ่งนะฮะเขียนเอ่อ กิ่งเศรษฐีนะครับเขียนว่ากิ่งเศรษฐี นะครับแล้วข้างล่างนี่วัดนกนะฮะวัดนกสองแปดนะครับปีสองแปด นะฮะแล้วก็ แหวนหลวงปู่ทวด ที่เห็นอยู่ตรงนี้บางอย่างผมพยายามหาข้อมูลอยู่ฮะกำลังหาข้อมูลอยู่นะทั้งหมดเนี่ยนะ นะครับพยายามหาข้อมูลอยู่ อันนี้ก็แหวนตาโล่แหวนโล่นะครับที่เขาเรียกกัน ผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับเนี่ยยันนูน เป็นพิมพ์ยันนูนนะฮะ รุ่นยันนูนหรืออะไรเนี่ยเขาเรียกกันนะนะครับนี่ยันนูนนะฮะ แต่ยังไม่ทราบปีว่าศูนย์หกหรือศูนย์แปดนะครับ แต่เจ้าของเขาบอกศูนย์แปดนะครับผมเจ้าของเขาบอกศูนย์แปด เจ้าของบอกศูนย์แปดเห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ก็ได้มาอีกองค์ เหรียญใต้ร่มเย็นแต่อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีขีดนะครับรุ่นไม่มีขีดหูปิ้นออกมาเลยอ่ะดูเดี๋ยวเนี่ยดู ดูได้เลยฮะนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปเยอะๆหน่อยให้เห็นหน่อย เห็นไหมฮะหูปิ้นสูงออกมาเลยอ่ะเจาะ เนี่ยครับปิ้นออกมาเลยปั๊มเนี่ย เห็นไหมฮะปิ้นทะลักออกมาเลย เห็นนะครับเนี่ย เนี่ย ใต้ร่มเย็นนะครับ นี่เหรียญใต้ร่มเย็น เห็นไหมฮะเส้นรัศมีโผล่เลยขอบๆเนี่ย หรือขนแมวที่เขาเรียกกันอ่ะผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ ก็อย่างที่รู้ฮะเราได้มาแล้วก็ขายไปใครชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านไปครับผม <laughs> เพราะเราไม่เคยขายแพงนะฮะ พอดีคุยกับลูกค้าหลายท่านวันนี้ บางท่านจะขอดูพระผมก็ยังไม่ได้มีเวลาถ่ายให้เลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ นะฮะ นี่ นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นนึงนะเออกี้ลืมหยิบอันนั้นมาเปรียบเทียบด้วยจริงไหมเออ ที่เป็นสองขีดข้างแก้มเนี่ยฮะ ลืมเอามาเปรียบเทียบให้ดู เนี่ย เห็นไหมฮะปั๊มเนี่ยเป็นขอบเป็นร่องเลยอ่ะ เดี๋ยวอยากให้เห็นชัดๆเนี่ย จะเห็นเป็นไอ้นั่นแหละเป็นขอบนูนอะไรเป็นร่องพระอะไรเขาเรียกอ่ะ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะแต่หูนี่ปิ้นแล้วก็ที่หูนี่ เอ่อมีรอยด้วยมีรอยนะครับ รอยขนแมววิ่งอะไรวิ่งเนี่ยเขาเรียก นะเนี่ย ตัวตัด นะครับเนี่ย นะฮะอ่ะเอาคร่าวๆนะคร่าวๆเพราะว่าจุดประสงค์คือจะลงดอกนี้ต่อฮะ นะครับ ส่วนสินค้าอย่างอื่นค่อยลงพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบก็ทักกันได้นะครับ อ่ะต่อนะมาต่อกันนะครับเนี่ย อ่ะส่วนองค์นี้หลวงปู่ทวดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ หลวงปู่ทวด สองหน้า ผมขอเรียกอย่างนี้นะเพราะเห็นประกบกันนะก็เป็นสองหน้านะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือที่ได้มาวันนี้นะผมพยายามหาข้อมูลเนี่ยครับ พยายามหาข้อมูลอยู่นะ เพราะบางทีถ้าลูกค้าถามอ่ะผมก็อยากตอบได้ไม่ใช่ว่าถามอะไรมาผมบอกไม่รู้ไม่รู้หมดมันก็กระไรกระไรอยู่ครับ นะฮะขายพระแต่ไม่รู้อะไรเลย อ๋อลูกค้าอะไรทักมาครับอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ น่าจะเป็นท่านที่สนใจนั่นนะฮะทั้ง หัวแหวนด้วยแล้วก็เอ่อ เก้าดอกด้วยจัมโบ้อาจารย์นองเก้าดอกด้วยน่าจะท่านนั้นแหละฮะผมว่า นี่อ่ะดูต่อนี่นะครับตามที่ท่านเห็นนะฮะ คร่าวๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงจริงจังนะครับวันนี้แค่ผ่านๆก่อนนะฮะ นะครับผม เพราะว่าจะลงอันนั้นครับเอ่อตะกรุดเงินไงนะครับ อ่ะตรงนี้เห็นไหมครับ อาจารย์นองครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาว นะฮะแต่ถ้าถามว่าปีไหนผมยังกำลังหาข้อมูลอยู่ครับมีตะกรุดด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆหูมีติ่งครับนี่ หูมีเนื้อเกินล้นออกมาเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ปั๊มมือนะเอามือกดนะฮะพิมพ์กดมือนี่ปิ้นออกมาเลยเนื้อปิ้นอะไรขอบๆเนี่ย นะฮะดูซูมเข้าไปหน่อยน่ะเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นนะฮะนี่ที่หูเห็นไหมครับเป็นเม็ดเลย นะครับผม ให้เห็นชัดๆอันนี้อาจารย์นองนะครับวัดทรายขาว นะฮะกำลังหาอยู่ครับว่าปีไหน นะครับผม เพื่อจะได้ให้ลูกค้าสบายใจ นะครับเราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รู้ได้ทราบนะครับ ตอบมาอีกแล้วลูกค้าทักมาอีกแล้วครับ เริ่มได้เวลานะฮะที่ลูกค้าจะทักมานะครับอ่ะ ต่อไปตรงนี้เลยว่ะนะครับตะกรุดเลยห้านาทีเข้าไปแล้ว ตะกรุดเงินนะครับนแปดศูนย์ นะครับผมเป็นตะกรุดเงินนะครับนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองวัดทรายขาว นะฮะเนี่ย นี่นี่นี่ออกฝั่งนี้ฝั่งนี้ เห็นไหมครับมองเห็นชัดกันไหมแสงจ้าไปป่ะ แสงจ้าไปไหมอ่ะ เออ อ่าได้แล้วได้แล้ว นี่ฮะ เห็นไหมครับนแปดศูนย์ตอกโค้ดนรัศมีนะครับ นิยมนะครับแบบนี้นิยมนะ นะฮะนิยมนะครับ ไม่ค่อยเจอนะ ตะกรุดเงิน พยายามให้เห็นชัดๆเนี่ยนั่นชัดไหม อืมอ่านะ เนี่ยน แปดสิบที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยฮะคือรัศมีนะครับเขาเรียกว่ารัศมี นะฮะเนี่ยน แปดสิบ ต่อโค้ดนรัศมีนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง นะฮะเนี่ย สามตัวนะครับไม่เรียกว่าตัวอะไรผมก็ไม่ทราบนะโค้ดเขาอะนะครับ ตัวน้าเปล่าหรืออะไรไม่รู้ผมไม่ทราบนะครับเนี่ยตามภาพเลยนะฮะเจ็ดนาทีกว่าแล้วนะครับท่านไหนชอบสนใจทักได้ครับ เพราะท่านแรกสละสิทธิ์ไปนะฮะท่านแรกสละสิทธิ์เพราะว่ายังไม่พร้อมไงนะครับ แล้วก็พยายามหาให้แล้วนะครับอย่างน้อยผมก็ได้ทำตามสัญญานะฮะ นะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณมากครับ ท่านที่รออยู่สามท่านถ้าเห็นโพสต์นี้แล้วทักมาได้เลยครับถ้าสนใจนะ นะครับ ผมบอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลือกเจ้าของขอบคุณครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดิโทนสิทธิ์ขอบคุณครับ